โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ ตัวที่ควรมีติด ID ไว้นะครับ จากแพ็ค Club Selection นะครับ ที่จะมาในอาทิตย์หน้านะครับ ในวันจันทร์หรือและวันพฤหัสหน้านั่นเองนะครับผมตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยจะเป็นตัว top ของแพ็คเลยนะครับ หรือถ้าแพ็คไหนไม่มีตัวน่าใช้ ผมก็จะไม่พูดถึงแพ็คนั้นเลยนะครับ ตัวที่แนะนำจะอิงจากค่าพลังนะครับ แล้วก็ playing style ส่วนสูงน้ำหนักนักเตะนะครับ ตัวไหนที่ผมใช้หรือผมเคยใช้เนี่ย ก็จะแนะนำด้วยว่ามีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างนะครับผมตัวแรกเลยจะเป็นตำแหน่งเซนเตอร์นะครับผมก็คือโฟฟาน่านั่นเองนะครับผม Playing Style เป็น Build Up นะครับผมจะไม่ค่อยหลุดตำแหน่งนะ พวก Playing Style ไปประเภทนี้นะครับ ส่วนสูงให้ไปถึง 190 เลยนะครับ อายุแค่ 20 เองนะครับนะถือว่าเป็นคล้ายๆดาวรุ่งนะครับของเลสเตอร์เลยนะ ส่วนสูงให้ 190 นี่ถือว่าใช้ได้นะครับ ค่าพลังเริ่มต้น 85 นะครับผมเมื่อทำเลเวลตันจะอยู่ที่ 95 นะครับถือว่าสูงมากนะครับสำหรับ ตำแหน่งเซนเตอร์นะครับ ค่าพลังโดดเด่นเลยนะครับ จะเป็น speed ครับผมเป็นเซนเตอร์ที่สูงใหญ่ แต่มี speed ถึง 88 ก็คือเป็นกองหลังที่มีความเร็วนะและลูก กลางอากาศเนี่ยเขาทำได้ดีด้วยนะครับสำหรับโฟฟาน่านะครับ มีแรงกระโดดถึง 95 นะครับ แล้วก็ ลูกโหม่งถึง 95 เลยนะครับผมมีส่งยาวด้วยเปิดบอลอะไรดีนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ stamina ก็ถือว่าไม่ได้ เหนื่อยง่ายเกินไปนะครับ อยู่ที่ 87 นะครับ ผมยืนตำแหน่งเกมรุก 97 นะครับ สกัดบอลแล้วก็การกดดันเกมเนี่ยอยู่ในเกณฑ์พอประมาณนะครับ skill ก็ ครบเครื่องครับเรื่องกองหลังนะ โอเคครับมาดูตัวต่อมากันเลยนะครับสำหรับซานเชสนะครับเป็น กองหลังเซนเตอร์นะครับของทีมท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับผม ส่วนสูงอยู่ที่ 187 ครับ เป็น Playing Style Build Up อีกแล้ว ค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 89 ผม เมื่อทำพลังที่เลเวลตันนะครับ จะอยู่ที่ 95 นะครับ ก็ถือว่าสูงมากพอๆกับโฟฟาน่าเมื่อกี้เลยนะครับ แล้วก็ ค่าพลังโดดเด่นนะครับ จะเป็น speed ครับผม จะเป็น 90 เลยนะ คือกองหลังมี speed เนี่ยผมยังไงผมก็แนะนำอยู่แล้วนะครับ แม่งดีนะครับ speed ให้ที่ 90 ครับผม ลูกโหม่งเนี่ยทำได้ดีนะครับ ลูกกลางอากาศเนี่ยพอเก็บได้บ้างนะครับ อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ พอชนได้เบียดได้นะครับ พอแรงกระโดดให้ที่ 91 แล้วก็ลูกโหม่งให้ที่ 91 นะครับ แล้วก็แข็งแกร่ง 97 ครับ ก็คือแข็งปากอะครับ เบียดชนเป็นชนแน่นอนนะครับผม stamina เนี่ยให้มาอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับกองหลังก็คือ 89 นะครับ ยืนตำแหน่งเกมรับ 95 นะครับผม สกัดบอล 99 เต็ม max นะ โอเคครับ มาดูตัวต่อมากันเลยนะครับสำหรับอารอนฟานบิสซาก้านะครับ อยู่ในแพ็ค Club Selection ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับผม เป็น ฟูลแบ็กนะครับที่เป็น playing style defensive fullback นะครับ ก็จะคือจะเป็นสายตั้งรับนะครับไม่ส่วนสูงเนี่ยก็คือผมว่าแทบจะแบบว่า คือดีอะสำหรับฟูลแบ็กนะครับ เพราะว่าฟูลแบ็กตัวอื่นๆเนี่ยแม่งชอบเตี้ยกันนะครับ คือตัวนี้ให้ส่วนสูงที่ 183 เลยนะครับ และอายุยังน้อยอยู่เลยนะค่าพลังเริ่มต้นครับให้มา 87 ครับผมเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 95 นะครับ ถือว่าเยอะมากนะครับผม สำหรับฟีเจอร์ของฟานบิซาก้าน่าจะร่างแรกหรือเปล่านะครับ มาเราดูค่าพลังกันนะครับ แต่ speed ตัวนี้เนี่ยให้มาที่ 99 นะครับ speed ต้น 95 ก็คือจรวดทางเรียบดีๆ นั่นเองนะครับ แล้วก็มีการครองบอลเหนียวแน่นเนี่ยโผล่มาด้วยตั้ง 85 นะครับ ก็คือสามารถ เลื้อยหลอกกองหน้าหรือปีกคู่ต่อสู้ได้นิดหน่อยประมาณนั้นนะครับ balance น่ะก็คือแบบว่า เป็นฟูลแบ็กที่มี balance มาให้ถึง 92 ถือว่าดีเลยนะครับ คือดีกว่ากองหน้าบางตัวอีกนะ stamina ให้มา 90 การสกัดบอลนี่ให้มาที่ 99 เต็ม max เลยนะครับผม คือผมลองเล่นร่างบอลทองมาแล้ว คือสกัดบอลดีมากนะครับ ก็คือต้องรอดูนะครับว่าร่างฟีเจอร์บอลดำร่างแรกของเขาเนี่ยจะทำได้ดีสักแค่ไหนนะครับผม สำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยให้มาที่ 90 นะครับ เมื่อทำเลเวลตันอยู่ที่ 97 เลยนะ โอ้โห ผมบอกเลยว่าโคตรเยอะนะครับสำหรับฟูลแบ็กนะครับ ส่วนสูง 175 ก็ถือว่า กำลังพอดีนะครับสำหรับตำแหน่งนี้นะครับ คือมันไม่มีอะไรต้องพูดอะตัวนี้ก็คือ speed อะไรเงี้ยมันก็มีครบนะครับ kicking power ก็ครบนะครับผม stamina ก็คืออึดอยู่แล้วนะครับ 95 นะครับ มีการเปิดบอลเนี่ย 99 ส่งสั้น 94 เลยนะ คือแบบสุดยอดอะลูกโค้ง 97 ก็คือแบบว่า แทบจะเปิดบอลล็อกหัวกองหน้าเราเลย แล้วก็ skill เนี่ยก็คือครบเครื่องอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ปุ่มก็คือส่งยาว ส่งบอลจังหวะเดียวนะครับ ปั่นไซก้อยนะ แล้วก็ pinpoint crossing คือ skill cross บอลนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่งบอลด้วยน้ำหนักที่ดีนะครับ คือแนะนำนะครับตัวนี้คือต้องติด ID ไว้เลยนะครับ โอเคครับผมมาดูตัวต่อมาสำหรับกองกลางกันบ้างนะครับสำหรับเอนโดเบเล่นะครับ จะอยู่ในแพ็ค Club Selection ของ Tottenham Hotspur นะครับผม Playing Style เป็น Box to Box นะครับผมก็คือจะวิ่งช่วยทำเกมรับเกมรุกใน ส่วนที่เขารับผิดชอบนะครับ จะวิ่งอยู่ตลอดเวลานะผมเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 95 ก็ถือว่าเยอะอยู่เลย ก็ถือว่าเยอะเลยนะสำหรับกองกลางนะครับ ส่วนสูงให้ไปที่ 181 เลยนะ ก็ถือว่าเป็นกองกลางที่ตัวรูปร่างใหญ่นะครับเบียดได้สู้ได้นะครับ ค่าพลังก็ มันไม่มีอะไรต้องพูดครับสำหรับเอนโดเบเล่นะครับร่างนี้ก็คือครบเครื่องฮะ ไม่ว่าจะเป็น speed นะครับผม speed ต้น kicking power แรงกระโดด balance stamina นะครับผมแล้วก็ball control เลี้ยงบอลครองบอลเหนียวแน่น ส่งสั้นส่งยาวนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่งเกมรับ มีสกัดบอลให้ด้วยถึง 90 อ่ะ เฮ้ย ไม่ได้ทั้งรับทั้งรุกจริงๆนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ร่างกายแม่งใหญ่ด้วยนะ สูง 181 เลยนะ โอเคครับ มาดูตัวต่อมานะครับสำหรับแดนกลางอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่แนะนำนะครับ ก็จะเป็นเตียโก้นะครับผม Playing Style เป็น Orchestrator นะครับ ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยจะอยู่ที่ 90 นะครับผมเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 95 เลยนะครับ ส่วนสูงให้ 174 นะครับ ตัวนี้จะโดดเด่นเรื่องการครองบอลมากๆนะครับผมเป็นตัวที่ครองบอลเก่งนะครับเตียโก้นะ แล้วก็การส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ จะเหมาะสำหรับคนที่เน้นใช้กองกลางเคาะบอลสั้นมากกว่านะครับ จะไม่ใช่แบบคนที่พวกเน้นกองกลางเปิดบอลให้กองหน้านะครับ แบบนั้นจะทำได้ดีนะครับ แต่ว่าจะไม่ดีเหมือนพวกเควินเดอบรอยอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วก็ข้อดีอย่างเลยก็คือนะครับ เป็นกองกลางที่มี balance อีกตัวนะครับ แล้วก็มี stamina อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับผมแต่ข้อเสียเลยคือมันไม่ค่อยมี speed นะครับนะแล้วก็แข็งแกร่งน้อยด้วยแค่ 68 เลยนะครับ มาครับผมมาต่อกันที่กองกลางตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมแนะนำนั่นเองนะครับผมก็คือเควินเดอบรอยนะครับอยู่ในตำแหน่ง AMF นะครับเป็นกลางรุกนั่นเองนะครับค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 95 ครับผมเมื่ออัพเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ 97 นะครับPlaying Style จะเป็น Creative Playmaker นะครับ จะรอสร้างสรรค์เกมนะครับ จะสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนเป็นซะส่วนใหญ่นะครับ จะไม่ค่อยขยับตัวมากอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสูงให้มา 181 ครับผม ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับสำหรับกองกลางนะครับผม มาเราดูค่าพลังนะครับ เดอะบอยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นตัวที่ส่งดีเปิดบอลโคตรดีนะครับ ยิงฟรีคิกก็เก่งนะครับผม ก็คือจะเน้นไปในทางเกมรุกมากกว่านะครับ ตัวนี้เพราะตรงตามตำแหน่งเนาะ AMF นะครับนะจะเน้นการครองบอลนะครับ ส่งสั้นเปิดบอลเนี่ยจะอยู่ที่ 99 เต็ม max เลยนะครับผม หรือถ้าใครไม่มีตัวยิงฟรีคิกดีๆเนี่ยก็สามารถเอาตัวเนี้ยยิงฟรีคิกได้นะครับ เป็นตัวที่คมมากๆอีกหนึ่งตัวเลยนะครับผม โอเคครับผมมาที่ตัวรุกริมเส้นบ้างนะครับ ก็คือปีกซ้ายปีกขวานั่นเองนะครับ ตัวแรกเลยคือราฮิมสเตอร์ลิงนะครับ อยู่ในแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยให้มาที่ 91 เลยนะครับ แล้วก็เมื่อทำเลเวลตันอยู่ที่ 96 ก็ถือว่า เยอะจุดโดดเด่นของตัวนี้ก็คือความพลิ้วแล้วก็ความเร็วนะครับ แล้วก็การครองบอลที่โคตรจะดีนะครับ คือ speed เนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ คือ speed ต้น 9 speed ต้น 99 นะครับ speed 97 เนี่ยคือก็จรวดทางเรียบนะครับ แล้วก็ balance 99 เนี่ยคือเราบังคับทางไหนมันก็ไปทางนั้นแบบว่าพลิ้วๆนั่นเองนะครับ มีส่งสั้นเปิดบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ มีจบสกอร์ด้วยนะครับผม แล้วก็มีพวกเลี้ยงบอลควบคุมบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับ โอเคครับผมมาดูตัวรุกริมเส้นตัวต่อมาเลยนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับผมตัวรุกริมเส้นตัวนี้จะไม่ใช่ Prolific Winger นะครับ เหมือนตัวทั่วไปแล้วนะ ตัวนี้จะเป็น Roaming Flank นะครับ ก็คือจะ จะวิ่งช่วยเพื่อนอยู่ตลอดนะครับ จะ ทำจังหวะในการเล่นเกมรุกซะส่วนใหญ่ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ การที่ลองเล่นมานะ ก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่าเนี่ยค่าพลังเริ่มต้นอยู่ที่ 92 นะครับผม พอทำเลเวลตันอยู่ที่ 96 ก็ถือว่าเยอะนะครับ จุดเด่นตัวนี้เนี่ยก็คือมันอยู่แล้วครับ ก็คือยืนเกมรุกนะครับผมครองบอลดีนะครับ มีจ่ายบอลมีค่าจบสกอร์ที่ดีนะครับ ดีในที่นี้คือสำหรับตัวลูกริมเส้นนะครับผมแล้วก็ speed เนี่ยก็คือเร็วอยู่แล้วนะครับ อาจจะไม่ได้จี๊ดจ๊าดเหมือนพวกฟาติอะไรอย่างนั้น แต่ก็ถือว่าเร็วนะครับผม balance ให้ไปที่ 96 ก็คือพลิ้วๆเลยนะครับผม stamina 89 นะฮะก็คือ ก็ประมาณทักนาที 70-80 นี้ก็น่าจะหมดแล้วนะครับผม ก็คือเป็นตัวรุกริมเส้นที่ผมมองว่า ครบเครื่องอีกตัวหนึ่งนะครับสำหรับฝั่งขวานะ ก็จะมีแบบ skill double touch ก็คือ skill หลอกสามัญประจำบ้านอยู่แล้วนะ แล้วก็ skill ปั่นไกล skill ยิงไกลนะครับ skill ปั่นไซก้อย แล้วก็ Rising Shot นี่ ผมยังงงเลยว่าตัวรุกริมเส้นมาได้ไงนะครับ Rising Shot คือเป็นตัวรุกริมเส้นสายตัดเข้าในมายิง ก็ชอบเลยนะครับใครที่เล่นสไตล์นั้นนะ มาครับผมมาดูที่กองหน้าตัวเป้ากันบ้างนะครับสำหรับแฮร์รี่เคนนะครับ ก็อยู่ในแพ็ค Club Selection ของ Tottenham Hotspur อีกเช่นเคยนะครับ ส่วนสูง 188 ครับผมอยู่ในเกณฑ์ที่ ดีนะครับ ก็คือกองหน้าสูงใหญ่นะครับ ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ย 92 นะครับ เมื่อทำเลเวลตันจะอยู่ที่ 96 เลยนะครับผม การยืนตำแหน่งเกมรุกนี่ 98 ก็คือแบบหาช่องดีอยู่แล้วนะครับ จุดเด่นของแฮร์รี่เคนเลยเนี่ยก็คือการจบสกอร์นะครับผม คือคมมากๆนะครับ อยู่ที่ 99 นะครับ ลูกโหม่งก็พอทำได้นะครับ อยู่ที่ 90 เลยนะครับ แล้วก็แรงกระโดดอยู่ที่ 85 นะครับ ก็คือว่า ถือว่าโหม่งได้ในระดับหนึ่งนะครับ แต่อาจจะไม่ดีถ้าพวก CR7 ประมาณนั้นนะครับ มีส่งสั้นเปิดบอลอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ สามารถทำชิ่งได้นะครับ เหมาะกับแผนหน้าคู่มากกว่านะครับ เพราะว่า speed เขาค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวนะครับผม โอเคครับผมก็มาดูที่หน้าเป้าตัวต่อมาเลยนะสำหรับเซอร์โจกุนอาเกโรนะครับ เป็น playing style goal poacher นะครับ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าสไตล์นี้คือหาช่องดีโคตรๆนะครับสำหรับหน้ากรอบเขตโทษและในกรอบเขตโทษนะครับ ส่วนสูงให้ 173 ครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีพอใช้นะครับผมไม่เล็กเกินไม่ใหญ่เกินนะครับ ไม่เทอะทะนะ อยู่ในแพ็ค Club Selection ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผม ค่าพลังเริ่มต้นเนี่ยให้มาที่ 93 นะครับ แล้วก็เมื่อทำเลเวลตันเนี่ยอยู่ที่ 97 ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ น่าจะเป็นร่างที่ดีที่สุดของอาเกโรแล้วหรือเปล่านะครับผม ข้อดีเลยคือหาช่องดีครับตัวนี้นะครับ ก็ยืนตำแหน่งเกมรุกเนี่ยให้มาที่ 98 เลยนะครับ ควบคุมบอลเลี้ยงบอลและอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหมดเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่าจบสกอร์ที่ 99 นะครับ คือคมมากๆนะครับผม คือคมพอๆกับแฮร์รี่เคนเลยนะครับ แต่แบบจะมีจุดด้อยจุดต่างแค่นิดหน่อยนะครับผม ข้อดีตัวนี้เลยคือที่ดีกว่าแฮร์รี่เคนก็คือมี speed แล้วก็ speed ต้นนะครับที่ 88 ก็ถือว่าเวลาแทงไปแล้วเนี่ยก็กองหลังก็ไม่น่าจะตามทันนะครับผม Kicking Power 89 นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้แรงมากนะครับ แต่ก็พอแบบว่า ยิงได้นะครับผมแรงกระโดด 86 นะครับ แต่ว่าลูกโหม่งเนี่ย แล้วก็ลูกกลางอากาศเนี่ยเขาจะทำได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ จะเหมาะแก่การเอาไปยิงมากกว่านะครับ balance ให้ไปที่ 91 นะครับผม stamina ให้มาน้อยเลยนะครับ น่าจะเหนื่อยง่ายอยู่นะก็จุดเด่นเลยคือเขามี skill knuckle shot นะครับ มี skill ปั่นไกลนะครับ แล้วก็ rising shot ก็คือกด 4-5 หลอดก็คือยังไงก็ไม่พุ่งออกแน่นอนนะครับ เป็นตัวที่เอามาไว้ยิงโดยเฉพาะนะครับ เหมาะสำหรับสายแทงทะลุช่องเลยนะครับ แต่พวกเปิดโหม่งเนี่ยจะไม่แนะนำนะครับสำหรับ กูนาเกโร่นะครับผม ครับผมมาที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ จะแนะนำอยู่ตัวเดียวเลยนะครับสำหรับ 6-7 แพ็คที่จะเข้ามาในอาทิตย์หน้านะครับผมก็คือดาบิด DKR นะครับ ผมจะแนะนำอยู่ตัวนี้ตัวเดียวนะครับ คือเป็นสไตล์ Offensive Goalkeeper นะครับ จะเป็นสไตล์โกสายบุกนะครับ สายวิ่งออกมาตัดบอลบ้างนะครับ แล้วก็ยืนตำแหน่ง การรับลูกบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยนะครับผม ค่าพลังเนี่ยจะอยู่ที่ 91 นะครับนะเมื่อทำเลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 94 ก็ถือว่าเยอะนะครับสำหรับผู้รักษาประตูนะ ส่วนสูง 193 นะครับ ถือว่านำไปใช้ได้เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่มีโกที่สูงๆนะครับผม แล้วก็ค่าพลังที่โดดเด่นเนี่ยก็น่าจะเป็นพวก การยืนตำแหน่งนะครับ แล้วก็การปัดบอล ปฏิกิริยา แล้วก็ค่าเอื้อมบอลเอื้อมจับบอลอะไรประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ลูกเคลียร์เนี่ยก็ 97 นะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบ รวมๆก็คือแม่งโคตรดีนะครับ แล้วก็ลองเล่นจริงๆเนี่ยผมลองมาแล้วนั่นก็คือเหนียวนั่นเองนะครับ ใครที่ใช้ DKR อยู่เนี่ยก็จะรู้ดีนะครับว่าเหนียวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็มีค่าแข็งแกร่งติดมาด้วย 86 นะครับผมแรงกระโดด 89 นะครับ ก็ถือว่าผมว่าน้อยนะ แต่ก็ไปเน้นพวกการเซฟการอะไรมากกว่านะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ต้านทานการบาดเจ็บเนี่ยจะอยู่ที่ 3 นะครับ เวลา ตัดบอลเขาแล้วล้มเนี่ยก็จะลุกไวนิดนึงนะครับผม skill ที่ให้มาก็จะเป็น High Punt นะก็ Low Punt นะครับ ที่เราใช้กันประจำนั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ ตัวที่ผมจะแนะนำนะครับในแพ็ค Club Selection ต่างๆนะครับหลายสโมสรเลยนะครับ ก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ คือตัวที่ผมแนะนำมาเนี่ยจะดูจากค่าพลังแล้วก็ playing style แล้วก็ส่วนสูง นะครับ เป็นสัดส่วนใหญ่นะครับ แล้วบางตัวตัวไหนที่ผมบอกว่าดีก็คือ มันดีจริง ๆ นะครับผมเพราะว่ามันเก่งนะครับ จะแนะนำตัวท็อปๆที่ควรมีติด ID ก็ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ